เป็นไงบ้างคะในเรื่องของผลิตภัณฑ์เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ คงอยากจะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ก็ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ ดรวรัญพัฒน์อรุณฤกษ์นะคะ ซึ่งท่านมีความเชี่ยวชาญวิทยาการภูมิคุ้มกันและโรคติดเชื้อนะคะ จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ลูมิเนสค่ะ
ค่ะก็เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะคะก็ชื่อรองศาสตราจารย์ดร.วรัญพัฒน์อรุณฤกษ์นะคะค่ะสอนอยู่คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยค่ะ สำหรับเทคโนโลยี Stem Cell Growth Factor Technology นะคะก็เป็นเทคโนโลยีที่เอา คุณสมบัติของ Stem Cell นะคะซึ่งมีศักยภาพที่สูงสุดของเรา ศักยภาพสูงสุดณขณะนี้นะคะเป็นเซลล์ที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์หรืออวัยวะต่างๆได้อย่างง่ายๆนะคะหรือแม้กระทั่งมันจะรู้ว่า เวลาอยู่ตรงอวัยวะตรงนั้นเนี่ยมันจะซ่อมแซมอวัยวะตรงนั้นเป็นอย่างไรนะคะหรือ เซลล์บกพร่องหรืออวัยวะบกพร่องเนี่ยก็จะซ่อมแซมหรือเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นนะคะ ก็เวลาทาที่ผิวหน้าเนี่ยเนื่องจากมันเป็น growth factor นะมี interleukin cytokine ต่างๆเนี่ยสารพวกนี้นะคะเวลาซึมเข้าสู่ผิวหนังของเราเนี่ย สารพวกนี้เข้าไปปั๊บมันก็จะเจอสเต็มเซลล์ที่อยู่ใต้ผิวหนังของเรานะคะแล้วสเต็มเซลล์เหล่านี้มันจะรู้ว่ามันจะสามารถที่จะซ่อมแซมอวัยวะหรือเซลล์ตรงนั้นน่ะให้ดีขึ้นอย่างไรสมมุติผิวหน้าเรา มันการผลิตเม็ดสีผิดปกติทำให้เกิดฝ้านะคะมันก็จะไปแก้ไขตรงนั้นกลไกของเซลล์ตามธรรมชาติเลยเพื่อให้ลดการสร้างเม็ดสีขึ้นโดยอัตโนมัติเป็นต้นนะคะ อ๋อสิวช่วยได้ดีทีเดียวค่ะเพราะว่ามันจะมีการอักเสบนั่นคือมีการผิดปกติของเซลล์เกิดขึ้นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นสเต็มเซลล์เนี่ยก็จะ เปลี่ยนแปลงนะช่วยทางด้านการอักเสบได้ด้วยค่ะ โอริ้วรอยยิ่งดีเลยค่ะเพราะว่ามันจะเสริมทางด้านคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินต่างๆนะคะเพราะว่าถ้าเกิดริ้วรอยนั่นคือเซลล์เราเริ่มหย่อนคล้อยเริ่มเข้าสู่ภาวะ ความชราเกิดขึ้นนะคะทีนี้สเต็มเซลล์เนี่ยมันก็จะมองว่าอ๋อเซลล์นี้เริ่มไม่ดีแล้วมันก็จะปรับปรุงนะคะแล้วก็ซ่อมแซมให้มันดีขึ้นนะคะสเต็มเซลล์เนี่ยมันจะเก่งมากมันจะฉลาดนะคะว่าเซลล์ตรงนั้นบกพร่องอะไรบ้างนะคะก็จะ ช่วยสมานแผลได้ด้วยค่ะสเต็มเซลล์อยู่ใต้ผิวหนังทุกที่อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็สามารถที่จะซ่อมแซมไม่ว่าจะเป็นสมมติแขนเราหย่อนคล้อยนะเราก็ทาตรงแขนได้ก็กล้ามเนื้อจะค่อยๆกระชับขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ เทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยนะคะมันก็ไม่ได้มีผลเสียต่ออวัยวะภายในหรืออะไรต่างๆเลยนะคะเป็นการที่ช่วยเสริมทำให้ เซลล์สเต็มเซลล์ของร่างกายสเต็มเซลล์ใต้ผิวหนังเนี่ยนะคะมันฟื้นฟูแล้วก็ซ่อมแซมตามศักยภาพของมันจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าบอกแล้วว่ามันไม่สามารถที่ทำให้เซลล์ของผิวหน้ากลายเป็นมะเร็งได้ไม่มีผลอะไรต่างๆเลยเพราะมันเป็นแค่ growth factor เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีจริงๆนะคะ Growth Factor ในนี้เนี่ยมันเป็นโปรตีนตามธรรมชาติแล้วก็สกัดมาจากมันเป็น ของมนุษย์จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะแพ้น้อยมากนะคะแต่ถ้าเกิดอาการข้างเคียงเกิดผื่นอะไรขึ้นมาเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นการปรับตัวเริ่มต้นมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะหยุดใช้ไปช่วงหนึ่งนะสัก 2-3 วันแล้วก็ลองกลับมาใช้ใหม่นะคะก็ส่วนใหญ่แล้วอาการแพ้เกิดขึ้นน้อยมากค่ะ ถ้าเราทาเต็มที่นะคะก็หมายถึงว่าทาทั่วใบหน้านะอย่างเช่นใบหน้าหรือตามอวัยวะต่างๆเนี่ยก็ ประมาณบางคนเห็นผลภายใน3วันเลยนะคะแต่บางคนอาจจะใช้เวลาประมาณสัก7 ถึง 14 วันแต่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นความแตกต่างเป็นระยะระยะเลยแต่ถ้าจะให้ complete เลยจริงๆใน process เนี่ยก็ประมาณ3เดือนเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ